โอ้โห ขนาดดมกลิ่นยังขนาดนี้
โอ้โห
ก็ต้องจริงๆครับผมก็ต้องชมทางทีม เพราะเองใจกล้าวิ่งเข้ามาใช่ไหม เองคิดว่าจะรอดพ้นใจดีสู้เสือวิ่งเข้ามาแต่เพลินไหวพริบเขาดีอ่ะเขาก็เห็น ว่าวิ่งเข้ามาก็ยัง ไม่ได้ปล่อยไป เรียกตรวจเพราะลักษณะของพฤติกรรมมันแปลกเพราะรถมันเทียบมาเลยมันเทียบมาเลย
นี่วายใช่ไหมอันนี้วายวันนะ วายวัน
เห็นปากมันคล้ายของนั่น
อืม ครับ
คล้าย
วายวันอันนี้เก้าเก้าเก้า ครับ
มัน
อืม
คนละยี่ห้อ
คนละคนละฐานการผลิต
ไอแต่ว่าอาจจะเป็นบริษัทมาจากโซนเดียวกัน
ครับ
ผู้ผลิต
อ่า
ตัวยาก็น่าจะคล้ายคลึงกันนะพี่เก่ง
ครับ
แล้วก็ชมทุกที
ก็ไอเนี้ยไอวายวันเอยเก้าเก้าเนี่ยอย่างเงี้ยเก้าเก้าสี่ตัว มันมีเก้าเก้าสี่ตัวก็เก้าสามตัวด้วยนะครับมีเก้าเก้าแดงมีเชแดงเชเงินคือมันเป็น เหมือนฐานการผลิตนะครับ
ไม่ได้เกี่ยง เหมือนกันเลย
อย่างพี่บัญชาบอกว่าถามว่าพวกเดียวกันไหมผมยืนยันว่าพวกเดียวกัน เพราะเพราะว่ามันมันเป็นพวกที่ขายชาติมันก็เลยพวกเดียวกันหมดแหละ
ตีคนละยี่ห้อ
ผู้ว่าครับ เคสเนี้ยครับผมมันล่อตาล่อใจเจ้าหน้าที่
ไม่ใช่ล่อตาล่อใจก็คือเกิดจากการที่ทางเจ้าที่ตำรวจเนี่ยเขาตั้งจุดตรวจจุดสกัดเต็มพื้นที่ ไปเส้นไหนก็ก็ก็ อันนี้ลักษณะของ การตั้งด่านของเขาเนี่ยดูอยู่สองอย่างแล้วเรื่องแรกก็คือในเรื่องของการ ป้องกันเหตุในถนนในเส้นทางที่มันอาจจะเกิดอาชญากรรมกับเรื่องที่สองเนี่ยที่เข้มงวดมากๆที่ผู้การเขากำชับเลยก็คือ ในเรื่องของการเส้นทางลำเลียงยาเสพติดบริเวณที่ไปตั้งที่อยู่เลียบริมคลองชลประทานตรงนี้ก็เป็นจุดล่อแหลมอีกจุดหนึ่งที่ มักใช้ในเส้นทาง ก็เป็นจุดที่เขาไปเฝ้าระวัง เพราะฉะนั้น ทำไมที่ถามว่าสาเหตุก็ไปจับได้เฉพาะในในแถวๆนี้ก็เพราะว่าอย่างที่บอกว่า เราตั้งด่านเต็มพื้นที่ ก็จับได้แต่ว่า
แต่เขาเขาไม่ผ่านด้านหลังไปทางวังน้อยมาจากภาคอีสาน
เออไม่ได้เพราะว่าอย่างที่บอกแล้วว่าปลายทาง ใกล้ปลายทาง
อยู่ที่การหัก
ไม่พี่พี่บัญชาคือคืออย่างเงี้ยมาจากอีสานเนี่ยมันก็ต้องเข้าเส้นพหลโยธินถูกไหม
ถูกต้อง มัน
แต่ถ้ามาจากเชียงใหม่เชียงรายอย่างนั้นเนี่ยมันก็ต้องเข้าเส้นสามสอง
หลบเลี่ยง
ถูกไหมเข้าเส้นสองเข้าฉายเอเชียแล้วแต่มันจะอยู่ที่ไหน สุดท้ายเนี่ยเมื่อแม่น้ำมันเมื่อมันแคบลงเนี่ยมันก็ต้องไปรวมกันแถวๆเนี้ยรวมกันแถวเนี้ย
ก็คือหลบไปตามถนนเส้นเล็กๆอ่ะแล้วก็วิ่งขึ้นถนนเส้นใหญ่
อืม
ก็หลบเลี่ยงแต่อย่างที่บอกไอ้เคสนี้มันแปลกตรงที่มันเจอด่านวิ่งเข้าด่าน วิ่งเข้าด่านมันมั่นใจ
อันนี้จะว่ามันคุ้นและเคยทำนะครับหรือว่ามันกล้าทำแล้วมันต้องกล้า
ต้องต้องตัวเจ้า
เคยไหม
มันเคยแต่ของโซนภาคอีสานที่ยอมรับ
ที่
เออไม่เคยมาไกล
ใช่ครับแล้วอย่างเงี้ยเราจะมีมาตรการในการตั้งด่านเพิ่มเติม อย่างไรบ้าง
ก็ก็อย่างนี้ครับก็ไอ้ตั้งด่านเนี่ยปกติตั้งอยู่แล้วนะครับอย่างที่บอกเมื่อกี้เนี่ยว่า ตรงไหนที่เป็นทางโจรเนี่ยเราเข้าอย่างเช่นเส้นหนองเสือวังน้อยหนองเสือด้านหลังนั่นน่ะ เราก็ต้องไปอีกเส้นทางหนึ่งแล้วแต่จังหวะด้วยนะครับ นอกจากใช้วิธีการสืบสวนแล้วเนี่ยวิธีการบนท้องถนนเราก็ทำนะครับแต่ที่ที่เห็นชัดๆก็คือรถเนี่ยเป็นรถวีออส ทั้งเล็กแต่บรรทุกเพียบไปอย่างท่านผู้ว่าบอกครับเพียบเลยเนี่ยแล้วก็ต้องชมตำรวจผมด้วยว่าเขามีไหวพริบดีนะครับก็ต้องขอบคุณตำรวจผมตำรวจวังน้อย อืม
เขาตบตาเกี่ยวกับเรื่องเสื้อผ้า
คือคือถุงมันใหญ่นะ
ถุงใหญ่
ถุงมันใหญ่ถุงมันใหญ่เสร็จปุ๊บมัน
มันถุงมันเหมือนกับที่เวลาทุกเสื้อผ้ามาเป็นมือสองเป็นอะไรมาเยอะๆนะเป็นมัดๆใหญ่ๆอะไรคล้ายกัน
มันมัน อืม อืม อืม
ลักษณะมามามาแบบ แต่มันก็คงคิดว่าเจ้าที่ตำรวจคงไม่รู้ไงพอบอกเป็นเสื้อผ้าเป็นอย่างอื่นไปเพราะงั้นถ้าเป็นอย่างนี้ไม่กล้าเข้า
กายกายมีวิดีโอไหมวิดีโอวิดีโอเปิดครับ
สองถึงสามเดือนนี่ประมาณเท่าไหร่แล้วรวมกันทั้งหมด
เออเฉพาะล็อตนั้นก็
โอ้โห
ยี่สิบกว่าล้านเม็ดแล้วตั้งแต่มกราคม
ครับ
เออ ก็เมื่อกี้ที่ท่านผู้การบอก เออ ที่ได้มาเยอะๆนั่นน่ะได้จากชุดสืบ สืบแล้วเขาขยายขยายขยายไปแตะเครือข่ายเครือข่ายแต่อันนี้เนี่ยเป็นอีกแบบหนึ่งก็คือด่าน ด่านเป็นตัวจับได้ นะแต่ที่เราจับได้ครั้งก่อนไม่ใช่ด่าน เป็นลักษณะของการสืบสวนสอบสวนแล้วก็ขยายผล ขยายผลไป
อันนี้อันนี้อันนี้เป็นภาพ ตอนจับ
ที่ที่เราจับ
เดี๋ยวดูก็
อ่าปล่อยอีกรอบ
กลางกลางรอบกลาง
ได้เบิร์ดอีกรอบฉายรอบสอง
กลางกลางกลางรอบ
แทงเข้าแทงเข้าเลยประสานไว้ก็ได้ เมื่อกี้โทรบอก นะครับ โอเค โอเคใช่ใช่ใช่
มันได้ค่าจ้างเท่าไหร่
ไม่ได้ลด
ใช้เป็น เก้าเก้าเก้า
ไม่
วัดแล้ว
ไม่ต่างแต่ว่ามันอยู่ที่ว่าอยู่ที่ว่าอันเดียวกันแต่ว่าอันนี้ของผมนะ อันนี้ผลิตที่เขาลูกนี้นะ อันนี้ผลิตที่
อะไรต่างๆมันอาจจะเหมือนกันทุกอย่างเพียงแต่
ใกล้เคียง
ใช่
ว่าที่ผลิต
ใช่
หรือว่าเจ้าของ
ใช่ ครับแต่นี่ฟังฟังจากคน
มันอาจจะต่างกัน
ตีตา
เสพนะฟังจากคนเสพแต่ มาแถว ภาคกลาง
แล้วอย่างนี้เรายังมี